อะไรเนี่ย Big Games ผู้สร้างเหรอ จึ๊บ อะไรเนี่ย คืออะไรเนี่ย เตาเหรอ200 Robux Robux 200 <laughs> Robux ไงไม่เอาไม่เป็นไรเอาแล้วใครเนี่ย Buddy เดี๋ยว Big Game เฮ้ยเหมือนเจ้า Buddy ผมเลย อ๋อ ว่าไง Buddy <laughs> โอเค เหมือนเขาจะบอกว่าสวัสดี NANDORN ยินดีต้อนรับเข้าสู่ restaurant นะ ให้ฉัน พานายดูรอบๆนะโอเค โอเคก่อนอื่นนั้นเราต้องอ๋อเปิด ร้านของเราก่อนโอเคเปิดแล้วครับมีลูกค้ามาแล้วครับท่านผู้ชม โอเคให้เรา ทำไมเป็นภาษาอังกฤษเนี่ย ผมไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษเท่าไหร่นะ โอเคโอเค เดี๋ยวเราไปอันนี้ลูกค้าก่อนครับต้อนรับลูกค้าโอเค โอเค Anything to eat โอเคเราต้อง ทำการทำอาหารใช่ไหมโอเค กด E ครับตรงนี้แล้วก็ เหมือนในตัวนี้มันจะบอกว่า Buddy บอกว่า ถึงเวลาทำอาหารแล้วโอเค ตรงนี้สินะ วันนี้ Buddy เป็นเชฟผมนะวันนี้ <laughs> เอาเลยยังไงนี่ อ๋อไปตรงเตาโธ่ โอเคโอเค ว้าวดูไฟนั่นสิ <laughs> โอเคเสร็จแล้ว เราก็มารับอาหารตรงนี้ใช่ไหมอ๋อแล้วก็เอาไปเสิร์ฟให้ลูกค้านะครับท่านผู้ชม อ๋อตอนนี้ลูกค้าได้กินพิซซ่านะท่านผู้ชม สุดยอดคุณทำมันเสร็จ นี่คือออเดอร์แรกของนายสุดยอดไปเลย ให้ฉันพานายเนี่ยไปดูBig Shop Big Shop นี่น่าจะเป็น เดี๋ยวเราไปดู อ๋อ เป็นเหมือนร้านขายเฟอร์นิเจอร์นะผมว่า นี่คือ Big Shop อะไรเนี่ย ที่นายสามารถที่จะมาอ๋อตกแต่งเหมือนว่าเราสามารถ <laughs> ว่าเราสามารถตกแต่ง ร้านของเราได้นะผู้ชม คุณสามารถที่จะมาซื้อเฟอร์นิเจอร์ได้แล้วก็มาอัปเกรด เพื่อเสริมความสวยงาม และอื่นๆอีกมากมายหรือเปล่า แปลผิดแปลถูกต้องขออภัยด้วยนะครับนะไม่ค่อยเก่งอังกฤษเท่าไหร่ ถึงเวลาอะไรเนี่ย อ๋อเงินเหรอโอเคอันนี้ไง เก็บเงินนะครับโอเคแล้วเราก็ต้องเอาไปใส่ที่ซิงค์สินะ นี่ก็คืออ่างล้างจานนั่นเองนะครับ โอเค ขอบคุณที่ชมนะ <laughs> โอเคแต่ตอนนี้นายก็มี เงินหน่อยแล้วอะไรเนี่ย โอเค ไป อะไรเนี่ย อ๋อเราต้องไปต้อนรับ อ๋อตรงนี้ครับท่านผู้ชมเราต้องการผู้ช่วย ใช่เราต้องการผู้ช่วยนะครับ อือฮึ อ๋อเป็นเหมือนเป็นนักเสิร์ฟอาหารแล้วก็นักทำอาหารนะครับ สุดยอดว่ะ ตรงนี้เหมือนจะมี ไอ้ผมว่าผมเอา นักทำอาหารก่อนดีกว่าไหม เสิร์ฟอาหารดีกว่านะครับเพราะผม ไม่อยากผมขี้เกียจไปเสิร์ฟเองนะ <laughs> ตัวนี้อะไรอ่ะ ไม่เห็นได้เลย อะไรเนี่ย คุณมีเพื่อนใหม่อะไร ฉันคิดว่ามันใช่นะหรือเปล่า โอเคขอให้มีความสุขมากๆนะ กับรีสอร์ทของนายโอเคแล้วก็บอกลาเราไปแล้วก็ไปแล้ว โอเคนั่นคือลูกค้าเรานะครับโอเคเราไม่จำเป็นต้องไปต้อนรับนะครับเดี๋ยวเราทำอาหารเองเลย นี่เชฟนันมาแล้วเฮ้ยเดี๋ยวอ๋อเราต้องไป นี่ออเดอร์ก่อนเหรออ๋อไม่ใช่ครับท่านผู้ชมอ๋อลูกค้ายังไม่ได้สั่งครับท่านผู้ชมเดี๋ยวรอก่อน ลูกค้ายังไม่ได้สั่งเลยโอเค จดแล้ว นะ โอเคแล้วเขาก็จะเดินมาหาเรา อ๋อเราก็จะมาบอกออเดอร์นะครับว่าเราต้องทำอะไรโอเค มาดูซิว่าออเดอร์แรกนี่จะคืออะไรผมลืมดูครับเมื่อกี้ เดี๋ยวออเดอร์อันที่สองนี่คือแซนด์วิชเหรอแซนด์วิชนะครับท่านผู้ชม โอเคหยิบไปเลย นะนักเสิร์ฟคนนี้ชื่อเดวิดครับท่านผู้ชม โอเคอันต่อไปแซนด์วิชนะครับ มา แซนด์วิช แซนด์วิชแซนด์วิชอะแซนด์วิชนะครับท่านผู้ชม จึ๊บเสร็จแล้วมารับได้เลยเดวิดนี่ เป็นไงนักเสิร์ฟของเรานี่ชื่อเดวิดนะครับท่านผู้ชม <laughs> เฮ้ยตัวนี้ก็มีคนมานั่งแล้วท่านผู้ชมคนนี้ก็สั่งไปแล้ว ได้ออเดอร์หรือยังไม่รู้นะครับเดี๋ยว โอเค อ๋อเดี๋ยวนะแป๊บนึง เหมือนว่าถ้าเป็นรูปติ๊กถูกนะครับท่านผู้ชมเป็นรูปหนังสือมันจะเป็นเหมือนรูปหนังสือครับท่านผู้ชมแล้วก็ติ๊กถูก นั่นแสดงว่าลูกค้าเนี่ยสั่งอาหารแล้วนะครับแต่ยังไม่ได้นั่นเองใช่ไหมน่าจะใช่นะครับ โอเค มา เชฟนันขอทำอาหารเอง วันนี้เชฟนันทำอาหารเองครับนะ ไม่เป็นไรนะเป็นการแบบว่าเปิดร้าน ครั้งแรกนะครับท่านผู้ชมเปิดร้านอาหารของผมครั้งแรก โอเคไหนมีใครสั่งหรือยังอุ้ยเขาเก็บเงินให้เราด้วย เฮ้ย ถ้าเป็น map Restaurant Tycoon นี่เราต้องเก็บเงินเองนะครับท่านผู้ชม เฮ้ยแต่อันนี้เขาเก็บเงินให้ผมเลยครับท่านผู้ชม สุดยอดไปเลย โอเค ยังไม่มีใครสั่งนะครับท่านผู้ชมโอ้ยเขาเก็บเงินให้จริงๆด้วย อีสุดยอดเลย โอเค แล้วเขาก็ล้างจานให้เราด้วยนะครับ สงสัยเราต้องการนักเสิร์ฟมากแล้ว มากขึ้นแล้วผมว่านะ นั่นไง นี่ไงที่ผมหมายถึงนี่ไง คือเขาสั่งออเดอร์แล้วครับนี่ มันจะเป็นรูปติ๊กถูกแล้วก็เป็นหนังสือ ดูเขาจะเก็บเงินให้ผม อ๋อ เราเก็บเงินเองได้นะครับ เราเก็บเงินเองได้ด้วยนะครับ นี่ แต่ผมว่าปล่อยให้เป็นหน้าที่ของ นักเสิร์ฟอาหารดีกว่านะครับ นะ นี่ดู นะครับ คนนี้สั่งแล้วนะครับ นะ โอเค แล้วคนนี้เขาจะมาจด แล้วเราก็ต้องทำอาหาร นี่ โห เป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยครับท่านผู้ชม เฮ้ย เดี๋ยวผมสงสัยตรงวงกลมสีเขียวอะท่านผู้ชม เดี๋ยว ขอทำอาหารมันเสร็จก่อน อ่ะ โอเค อ่ะ อุ้ยมี2เตา โอเค มี2เตา แม่มี2เตา โอเค ดีที่มี2เตานะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอไปดูตรงนี้ก่อนเดี๋ยวมีคนเหมือนกำลังอ่านออเดอร์อยู่นะครับ สงสัยกำลังดูนะครับว่าจะสั่งอะไร ดูซิว่าเขาจะสั่งอะไร โอเค เสร็จแล้ว ถ้าเรากด E ปุ๊บเนี่ย มันก็จะเป็นการ แบบว่าดูออเดอร์นะครับ หรือเปล่า อ๋อผมกดไปเมื่อกี้นี้ อ๋อ มันก็จะอยู่ตรงนี้ครับทุกคน ออเดอร์จะอยู่ตรงนี้นะครับ โอเค เหมือนว่าตอนนี้เนี่ยจะมี พิซซ่า แล้วก็อะไรนี่พุดดิ้งหรือเปล่า ที่ตรงนี้เนี่ย ใช่พุดดิ้งหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ <laughs> โอเคแฮมเบอร์เกอร์เสร็จแล้ว โอเค มา เรามี2เตา เราก็ทำ2เตา โอเค เดี๋ยวคุณจะได้รับอาหารแน่นอนครับ เพราะตอนนี้อาหารกำลังทำอยู่ยังไม่เสร็จนะครับ <laughs> โอเคไหนดูซิวงกลมสีเขียวตรงนี้เนี่ย อุ้ยเดี๋ยวมีชั้น2ด้วยเหรอ 4,500 ครับท่านผู้ชม ถ้าเราจะอัพ แต่ถ้าเราจะอัพเนี่ยแบบ Robux นะครับนะ ถ้าเราจะอัพเราก็ต้องใช้ Robux ครับท่านผู้ชม เออว่ะ อัพชั้น2เพื่อใช้ Robux 50นะครับ หรือไม่ก็เงินตามที่เราเก็บนะ เออว่ะ สุดยอด สวัสดี สวัสดี เดี๋ยวเราต้อนรับนายเอง โอ้ ที่นั่งอะไรตอนนี้เรายังมีไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเราต้องทำการแบบว่า อัปเกรดหลายสิ่งหลายอย่างเลย แล้วตอนนี้เรายังมีเงินแค่199เองนะครับผู้ชม ยังมีเงินไม่มากเลย เดี๋ยวนะ ตรงนี้มี setting ด้วยนะครับท่านผู้ชม setting นี่ อันนี้เป็น music เหรอ music นี่น่าจะขึ้นตอนที่เราเข้าไปในร้านเฟอร์นิเจอร์หรือเปล่าไหนลอง ไปที่ร้านเฟอร์นิเจอร์สิ teleport ไปได้ไหมร้านเฟอร์นิเจอร์ ผมอยาก teleport ไปร้านเฟอร์นิเจอร์ โอเคไม่เป็นไรไม่ต้องเฟอร์นิเจอร์ไม่ต้อง teleport ไปนี่ไง นี่เรามีเงิน101แล้วเราจ้างเชฟมาเลยนี่ เชฟชื่อว่าอะไรเนี่ยให้ดูหน่อย ขอดูชื่อหน่อย อะไรเนี่ย เพรสตันเหรอ เพรสตันอ่านถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> อ่ะวิเขาสบายใจแล้วอ่ะเขาได้กินพิซซ่าของเขาอ่ะ ไปครับสวัสดี สวัสดี อ๋อ อุ้ยเดี๋ยว เพลงขึ้น ติดลิขสิทธิ์หรือเปล่า โว้ เดี๋ยวเดี๋ยว ขอดูให้แน่ใจก่อนว่ามันจะติดลิขสิทธิ์หรือไม่ ไปที่ setting ซิ โอเคอุ้ยเดี๋ยวผมข้างล่างเขาเขียนอะไรนะครับ Music นะครับอ๋อ เหมือนเขาบอกว่ามันไม่ติดลิขสิทธิ์นะครับมัน safe นะครับสำหรับ YouTube อ๋อเหรอ ไม่ติดลิขสิทธิ์เหรอ ว้าว อะไรเนี่ยมีตู้เพลงตรงนี้ด้วย ตู้เพลง150ครับท่านผู้ชมเราถึงจะซื้อได้เนี่ย150 Robux ว้าวอันนี้ลด 20% เหรอ ว้าวอันนี้มี VIP ครับท่านผู้ชม VIP อะไรเนี่ย Lonely อ๋อ นี่เป็น VIP ครับท่านผู้ชมมี VIP ด้วยผมซื้อได้ไหม โอเค สิ่งที่เราต้องการนะครับท่านผู้ชมผมตอนนี้ผมต้องการ เก้าอี้นะเก้าอี้ใช่ใช่ เก้าอี้นี่เก้าอี้ตัวนี้ ราคาประมาณ75นะครับ เราก็ซื้อไป เลยนี่ อ่ะ เดี๋ยวนะผมขอซื้ออีกสักตัวหนึ่งโอเค โอ้ยเดี๋ยวนะขอดูชื่อร้านอาหารเราหน่อยอ๋อนี่คือชื่อร้านอาหารของเรานะครับท่านผู้ชม อ๋อตอนนี้มี18คน ที่เข้ามาใช้บริการนี่คือคนที่18เสนาที่ยืนอยู่นี่เนี่ย เพราะเมื่อกี้มันมี17นะครับ ดูสิ ผมอยากจะอัปเกรดอันนี้มากเลยท่านผู้ชมนะแต่มันต้องใช้ Robux นะครับ อ่ะแต่ก่อนที่เราจะอัพชั้น2เนี่ย ผมอยากให้ชั้น1เนี่ยมันมีอะไรมากกว่านี้ก่อนนะครับแล้วค่อย อัพชั้น2ไปเลยนะครับ เฮ้ยเก็บเงินให้ที เดี๋ยวเราสามารถที่จะเพิ่มแบบว่าเพิ่มพวก นักเสิร์ฟอาหาร450ครับท่านผู้ชม เดี๋ยวนะ เหมือนมันจะอัปเกรดตัวของเขาเองนะครับนะ มันจะอัปเดตไม่ใช่อัปเดตสิ <laughs> เฮ้ยเหมือนว่ามันจะอัปเกรดเองนะครับท่านผู้ชม แบบว่าถ้าเชฟทำอาหารไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยเลเวลมันก็จะเพิ่มขึ้นเองนะครับเราไม่ต้องแบบยากมาอัปเกรดเองนะครับสุดยอดเลยอะนะเพราะว่าถ้าเป็น map Restaurant Tycoon เนี่ยเราต้องมาอัพเลเวลเองนะครับท่านผู้ชมนะ เฮ้ยมีคนมาอีกแล้วอ่ะกด E แล้วก็ไปนั่งได้เลยครับ นี่ไงเราสามารถเพิ่มโอเคเราใส่เฟอร์นิเจอร์มา นี่ นี่เป็นไงล่ะมี4ที่นั่งแล้ว โอเคสุดยอดไปเลย โต๊ะนี้ก็น่าจะยังไม่พอเท่าไหร่นะ ถ้ากด E เก็บอาหารก่อนนะครับ เดี๋ยวเรานะครับจะไปดูที่เฟอร์นิเจอร์กันก่อนนะครับ ไปที่ร้านเฟอร์นิเจอร์กันก่อนนะครับ ไปดูว่า มีเฟอร์นิเจอร์อะไรที่เราสามารถที่จะซื้อได้บ้างนะครับ เพราะตอนนี้เรามีแค่101นะครับ ไม่ใช่101สิ104 100 101นั่นแหละก็ใช่นะครับ <laughs> โอเค ก็ดีนะครับที่เพลงไม่ติดลิขสิทธิ์นะครับ บัดดี้ เจ้าบัดดี้ของข้า <laughs> ไม่ใช่นะครับ อันนี้เป็นตัวละครของ Big Game เหรอ อันนี้ผู้สร้างก็คือ Big Games นะครับท่านผู้ชมนะ หรือคนที่อยู่ตรงไหล่ผมนี่เองนะครับ นี่ Big Games นะครับ ซึ่งเจ้าตัวนี้มันชื่อว่า Buddy นะครับ จริงๆมันชื่อว่า Big Buddy แหละนะ แต่ผมเรียกมันสั้นๆว่า Buddy นะครับ อะไรเนี่ย Plants อะไรเนี่ย กดอ๋อ โอ้โห700 Robux ผมไม่มี ตัวนี้มีดอกไม้ครับท่านผู้ชม เราสามารถที่จะมาตกแต่งได้นี่ว่า สุดยอดเลย นี่อะไรเนี่ย มีกระถางดอกไม้ด้วย มี ตัวนี้มันจะเป็นต้นกระบองเพชรนะท่านผู้ชมนะ แคคตัสครับท่านผู้ชม ต้นกระบองเพชรจริงๆด้วย ตรงนี้ไม่รู้นะครับนั่นก็เป็นต้นไม้ธรรมดาธรรมดานะครับ อันนี้ bamboo นะครับ ต้นไผ่เหรอ อ๋อ โอเค นี่คือร้านของผมครับท่านผู้ชม ว้าว Restaurant Tycoon ไม่ใช่ Restaurant อันนี้ไม่ใช่ Restaurant Tycoon นะ อันนี้ My Restaurant นะครับ นะ แบบ My Restaurant นะ ว้าว ตอนนี้เรามีผู้ช่วยอยู่แค่คนเดียวนะท่านผู้ชม แล้วผมจะทำอะไรดี เก็บเงินช่วยเขาแล้วกัน นี่เก็บจานให้ด้วย นี่ไม่มีอะไรทำ <laughs> เฮ้ยคนนี้สั่งออเดอร์แล้ว เดวิดของเรานั้นทำงานได้ดีมากเลยนะครับท่านผู้ชม ว้าว เฮ้ยเดี๋ยวเราไปดูร้านเพื่อนกันหน่อยนะครับ อยากรู้ว่าร้านเพื่อนนี้เป็นยังไงบ้าง สวัสดีเพื่อน อะไรเนี่ย โอ้ยไม่เป็นไรไม่ต้องอ่านชื่อก็ได้ ว้าว นี่คือร้านของเขานะครับ เขาก็เพิ่งเริ่มต้นเหมือนกันนี่ อะไรเนี่ย คนนี้ต้องการอะไรเนี่ย ส้อมกับมีด <laughs> อันนี้เป็นร้านเพื่อนนะครับ ไม่ใช่ร้านผม เฮ้ย มีคนจะมาดูร้านผม สวัสดี เข้ามาดูร้านผมนะท่านผู้ชม ว่าไง มาทำอะไรที่ร้านเราเนี่ยฮะ <laughs> อะไรเนี่ย อ่ะ อ๋อ เพื่อนมาเยี่ยมชมนะครับ มาเยี่ยมชมร้านเรานะครับ ร้านเรานี่ เป็นอะไรที่สุดยอดมาก ใช่ไหมล่ะเพื่อน นะ โอเค เดวิดของเรานั้นก็ได้เสิร์ฟเบอร์เกอร์นะครับ สุดยอด อู้เหมือนว่าลูกค้าเนี่ยจะชอบร้านเรามากนะครับนะ ลูกค้าเยอะมากเลยนะครับท่านผู้ชม เดวิดไปเก็บเงินสิเดวิด นี่เดวิดเก็บเงินแล้ว เก็บเงินให้หน่อยสิเดวิดตรงนี้เนี่ย โอ้เดวิดไม่เก็บเงินให้ผมเลยอะไม่เป็นไรผมเก็บเองได้ นี่ <laughs> เอ้าลูกค้าหายตัวไปอย่างลึกลับ <laughs> ไอ้ตัวนี้เรามีเงินอยู่ประมาณ369 บาทนะเดี๋ยวเราสามารถบวกได้เหรอ โอ้ยเติม Robux ดีไหมนี่โอเคผมขอ แล้วตอนนี้ผม ขอเติม นี่ขอเติมเงินละกันนะครับนะ นี่ เป็นไงเลย ถือว่าเป็นการ donate ให้เขานะครับนะมันก็เป็นอะไรที่สุดยอดนะครับนะส่งเสริม map เขาด้วยนะครับนะ โอเคเรามีอยู่ 4,000 นะครับเดี๋ยวเราไป เดี๋ยวผมขอดูก่อนนะว่าเราต้องการเฟอร์นิเจอร์อะไรบ้างนะครับท่านผู้ชม เฟอร์นิเจอร์ที่เราต้องการนี่ ก็จะเป็นโต๊ะนะครับโต๊ะอาหารหุยมีคนให้ถุงเงินมาด้วยนี่ โอ้ หุยถุงเงินมีอยู่ประมาณ250ครับท่านผู้ชม ว้าวสุดยอดไปเลยอุ้ยแต่ว่าเดี๋ยวผมขอดูตรงนี้หน่อย โอ้นี่น่าจะเป็น fan art นะครับท่านผู้ชม ว้าว นี่คือเจ้าบัดดี้ที่อยู่ตรงไหล่ผม <laughs> ก็คือบิ๊กเกมนะครับนี่อยู่ตรงไหล่ผมเนี่ย นี่เจ้าของ map อยู่ที่ไหล่ผมนี่ <laughs> ว้าว บัดดี้ โอ้มีคนนั่งกินแฮมเบอร์เกอร์ด้วยครับท่านผู้ชม อันนี้อะไรเนี่ย your fan act fan art here โอ้ เราสามารถวาด fan art ให้เขาได้ด้วยเหรอ ว้าวสุดยอด เอามาไม่พูดมากทำเพลงอะไรผมขอ เอาโต๊ะแล้วกันนะครับนี่ ซื้อสัก2โต๊ะนะครับแล้วก็ อันนี้เนี่ยเราก็จะซื้อเป็น4ตัวไปเลยนะครับท่านผู้ชมนะนี่ นี่ นี่เป็นไงล่ะ <laughs> yes สุดยอดไปเลย โอเค อ่ะมีคนเข้ามาเพิ่ม มีคนเข้ามาเพิ่ม โอเคตรงนี้เราจะไม่ขวางนะครับ ตรงไหนดีนะเราจะใส่อะไรตรงไหนอีกดีเอา โต๊ะเนี่ยผมจะเอาไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับ อันนี้จะเป็น อีกโต๊ะหนึ่งนะครับท่านผู้ชม ดีไหมดีนะครับ ผมว่าดี นี่เป็นไงเฮ้ยผมว่าเอาโต๊ะอะไรสักอย่างมาใส่ตรงนี้อีกก็น่าจะดีนะ นี่ ตั้งไว้เลยนี่นี่ นี่เอาแล้วคนนี้มาทำอะไรกับ ร้านผมเนี่ยฮะ โอเคนะครับก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนละกันนะครับก็ไม่แน่นะครับผมอาจจะมาเล่นอีก นะครับนะ อาจจะมาเล่นต่ออีกนะครับเป็นชั้น2นะครับท่านผู้ชม นะก็เดี๋ยวรอดูกันไปก่อนนะครับ ว่าผมจะมาเล่นต่ออีกหรือเปล่านะครับก็ถ้าใครอยากจะลองเข้ามาเล่นนะครับเดี๋ยวผมก็จะ ทิ้งลิงก์ไว้ให้ตรงด้านล่างคลิปเลยนะครับนะเหมือนเดิมเลยนะครับนะทิ้งลิงก์ไว้ทุกๆคลิปเลยนะครับผมทิ้งลิงก์ไว้เลย นะ ทิ้งลิงก์ทุกคลิปแหละนะครับ อ่ะเก็บเงิน แล้วก็เก็บจานนี่อย่างนี้นะครับท่านผู้ชม นี่ง่ายๆครับท่านผู้ชมนะ สำหรับแมปนี้ก็เล่นแบบนี้แหละนะครับนะก็ ให้เราแบบว่าทำอาหารไปเรื่อยๆแล้วก็ จ้างแบบว่าจ้างเชฟแล้วก็จ้างนักเก็บจานหรือนักเสิร์ฟอาหารนะครับที่มีชื่อว่าเดวิดนะครับ <laughs> ก็นะครับก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับก็ อย่าลืมนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับนะ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ เอา ผมกดอะไรอ่ะ เอาผมกดปิดร้านอ๋อเอาผมกดปิดร้านเฉยเลย <laughs> ไปแล้วครับสวัสดีครับ